เขามาทุกวันที่มีเลขเก้า ย้อนกลับไปสมัยมหาลัย อาศัยอยู่ที่หอพักสตรีเก่าแก่แห่งหนึ่ง ในซอกหลืบที่วังหลัง เป็นหอพักที่เวลาเพื่อนๆมาจะทักเหมือนกันว่า หนึ่ง หาหอเจอได้ยังไง สอง ทำไมหอน่ากลัวจัง เพราะว่าที่หออุดมไปด้วยสัญลักษณ์ทางความเชื่อ เช่น ศาลพระภูมิ ศาลเจ้าที่ ศาลฤาษี ต้นไม้ใหญ่ผูกด้วยผ้าสามสี แถมมีบ่อน้ำเล็กๆ ที่มีต้นไม้รกๆ ขึ้นอยู่ล้อมบ่อ ที่ป้าดูแลหอเล่าว่า มีงูเจ้าที่อาศัยอยู่ เข้าเรื่องเลยแล้วกัน เจอเขาครั้งแรก ช่วงเย็นวันที่เก้า มิถุนายน ตอนนั้นเพิ่งกลับจากมหาลัย เข้าห้องน้ำโดยเปิดประตูไว้ แล้วใช้ฝักบัวล้างเท้า ขนาดก้มล้างเท้า หันหน้ามามองห้องนอน เห็นเหมือนมีใครสักคนเดินผ่านห้องไป ตอนนั้นกำลังจะร้องทักว่าใคร แต่นึกขึ้นได้ว่าเราอยู่กันคนเดียว ไม่มีรูมเมท โจรก็ไม่น่าใช่ เลยไม่ร้องทัก แล้วก็ไม่คิดมาก พยายามคิดว่าตาฝาด หลังจากนั้นแม่ก็ให้ฮู้มาแปะที่ห้อง แต่เราไม่แปะ กะลองดูว่าเขาจะมาอีกไหม ดึกๆ วันที่สิบเก้า มิถุนายน เขาก็มาจริงๆ น่าจะเขาเดียวกันนั่นแหละ แค่เปลี่ยนการทักทาย ตอนนั้นเปิดทีวีค้างไว้ ไม่ได้ตั้งใจดู แล้วทีวีก็ปิด ปิดแบบกดรีโมทปิด ไม่ได้ตั้งเวลาปิดไว้ ไฟก็ไม่ได้ตก รีโมทก็อยู่ข้างทีวีเลย แล้วทีวีก็ไม่ได้เปิดอีก ต้องไปกดทีวีใหม่ พอดึกๆ ก็ได้ยินเสียงดนตรีไทย ไม่ทราบว่าเพลงอะไร แต่มันเพราะ ก็เลยไม่กลัว อยู่มาสี่ปี ได้ยินแค่คืนนั้นคืนเดียว เลยลองเดาทางของเขาว่า เขาจะมาทุกวันที่เลขลงท้ายด้วยเลขเก้าหรือเปล่า วันที่ยี่สิบเก้า เลยไม่นอนที่หอ กลับบ้านพอดี มีธุระจริงๆ แล้วคืนที่พีคที่สุดก็มาถึง ประมาณตีหนึ่งวันที่เก้ากรกฎาคม กำลังจะนอน พอหลับตาก็รู้สึกเหมือนมีอะไรมาทับที่หน้าอก ขยับตัวไม่ได้ ดิ้นไม่ได้เลย จะร้องก็ร้องไม่ออก ลืมตาก็ลืมไม่ได้ แวบแรกนึกถึงเขาเลย ก็เลยสวดมนต์ บทสวดที่นึกได้คือ นะโมตัสสะ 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 สวดหลายรอบ ก็ไม่หลุดสักที สุดท้ายเลยเลือกวิธีเจรจาทางกระแสจิตว่า ถ้าไม่อยากให้เราอยู่ ก็ออกมาให้เราเห็นตัวเต็มๆ ตัวเป็นๆ ออกมาแล้วเราจะไป ไม่น่าเชื่อ แล้วเราก็ขยับตา ขยับตัว ลืมตาได้ แต่ไม่เห็นอะไรนะ แล้วคืนนั้นก็เป็นคืนสุดท้ายที่เจอ อยู่มาจนถึงบัดนี้ก็ไม่เจอเขาอีกเลย เขาคงอยากให้เราอยู่ต่อจริงๆแหละ คืนนั้นทั้งคืน เซิร์ช Google หาเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ เพื่อที่จะมาอธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คืนนั้นอ่านจนสบายใจแล้วก็หลับต่อ เราคงสรุปได้ว่าเขาแค่มาทักทาย และเขาอยากให้เราอยู่ต่อ